สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงนะคะแม่ดาก็พา เอฟ ซี มาอัปเดตทุ่งนาข้าวนะคะ ว่าเป็นอย่างไรข้าวงามหรือยังข้าวแตกกอไหมนะคะ โอ้มะละกอแม่ดาติดลูกแล้วนะคะ เอฟ ซี วิดีใจจังเลยฝรั่งก็กำลังออกลูกดกแม่ดาปลูกไว้ตั้งเยอะนะคะมะละกอ แต่ว่าไม่รอดนะคะ รอดอยู่ต้นเดียวนะคะนี่รอดอยู่ต้นเดียว เดี๋ยวจะเอามาปลูกใหม่เนาะมันรอดอยู่ต้นเดียวนะคะ เอฟ ซี กำลังออกลูกคิดว่าจะไม่ออกลูกซะแล้วนะคะ มาดูแปลงนาข้าวย่าชีบอกว่าจะพากันหว่านปุ๋ยแต่ว่าฝนยังไม่หยุดตกเลยเนาะฝนยังไม่หยุดตกเลยตกทุกวันตกทุกวี่ตกทุกวัน กลัวว่าน้ำปุ๋ยมันจะไหลหนีเนาะก็ต้องรอดูว่าฝนหยุดเมื่อไหร่นะคะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าถ้าฝนหยุดสักวันหนึ่งก็คงจะดีนะ จะได้หว่านปุ๋ยข้าวกำลังจะงาม เดี๋ยวเราไปส่องดูเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาหาเลาะดูเห็ดปวกกันนะคะโอ้ร่มรื่นจริงๆเนาะต้นไม้ตรงนี้นะคะโอ้เห็ดอะไรคะ เอฟ ซี มองดูขาวๆนะโอ้เยอะเลย เห็ดปวกหรือเปล่าโอ้ว้าวมัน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 เห็ดปวกมันเห็ดปวกเจอแล้วเจอแล้วเห็ดปวกใหญ่นี่โอ้โหมันมันมันอุ้ยออกเยอะเลย ว่าแล้วว่ามันต้องออกแน่ๆอุ้ยฝนตกเนาะมันก็เลยอ่อน ฝนตกมันก็เลยอ่อนนะ ถ้ามันแดดมันจะแข็ง ว้าวนี่ไงนี่ไงโอ้โหมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยอ่ามันมีแมงกุจีนะ มีแมงกุจีกินอยู่ นี่นี่อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งอืมฝนตกใส่เหรอพี่น้องเอ้ยฝนตกใส่แล้วเห็ดมันอ่อนแรงเลยอุ้ยมันมีอะไรนะ มันมีหนอนหาอีกหาอีกหาอีก โอ้ยนี่ยังเพิ่งออกฝนตกดี นี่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 อึ๊บกำลังดินแตก โอ้กำลังดินแตกขึ้นมา ว้าว นี่นี่นี่โอ้ยไม่ได้เอาเสียมมาเนาะอึ๊บมีแมงกินนะนี่ มีแมงกุจีแล้วตรงนี้ล่ะเก็บกองไว้ก่อน เก็บกองไว้ก่อนนี่อันนี้ก็ดอก มันมันขึ้นไม่ได้นะ เอฟ ซี ว้าวพุ่นดอกนั่นน่ะใหญ่แท้ดอกนี้ใหญ่จังเลย บานเพ้อเวอร์อยู่ นี่มันอยู่ตรงนี้ โอ้ว้าวพุ่นน่ะว้าว ดอกบักใหญ่ เห็ดปวกโอ้ยมันกำลังออก มันกำลังออก นี่กำลังออกเยอะเลยนะ เอฟ ซี เอ๋ย อ๋อ โอ้ยกำลังนี่นี่ นี่กำลังดินแตกขึ้นมา โอ้ยเนาะ ดินก็เหนียวเหนียว จนมันดันด้นขึ้นมาไม่ได้เลยนะนี่ ดินก็เหนียวมาก ไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่เลยเราจะเอาใส่อะไรเนาะ ส่องส่องส่อง โอ้ยตกใจหมดเลย ไม่เห็นเนาะ โอ้ยนี่ไงนี่ไงดอกนึงนี่ โอ้ยเนาะ ใบตองมัน ใบตองมันบังไว้นะ เอฟ ซี โอ้ยเปื่อยหมดแล้ว เพราะว่า ปวกกินเหลือแต่ขา น่าเสียดายเนาะถ้าเรามาตอนเช้านะคงจะสวยกว่านี้ อันนี้เรามาตอนมันใกล้จะบ่ายแล้วนี่ ฝนมันก็ตก เห็ดมันก็เปื่อย โอ้ย ดอกใหญ่ๆขาวๆพอดีแกงใส่กับเห็ดอะไรนะ แกงใส่กับเห็ดน้ำหมาก นะเห็ดได้เห็ดสองดอกสามดอกรวมกันก็ได้พอแกง โอ้ข้าว ข้าวเริ่มเขียวแล้วเริ่มแตกยอดใหม่แล้ว นี่ ต้นกล้านะเพราะเราไม่ได้มัดตอกไว้เนาะมันก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่ว่าดิน รากมันติดดินแล้วเนี่ย ได้ต้นกล้า โอ้ยเนาะ เกือบตกน้ำ แซมไปทางนู้น แปลงนี้เริ่มเขียวแล้ว แซมไปตรงขอบๆนี้ แซมทางนี้ต่อนะ ปลาตกน้ำ เหลืออีกมัดหนึ่งแม่ดาเอา แม่ดาซักผ้าค้างไว้อยู่ ก็เลยเหลืออีกมัดหนึ่ง สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปเหลืออีกมัดหนึ่ง